ส่วนผสมมีอะไรนะอะไรบ้างนะครับ
มีผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ก็แล้วก็ กล้วยดิบ
มันเบอร์รี่เกรปกูดเบอร์รี่เบอร์รี่ต่างๆเนาะสีแดงๆที่อยู่ใน
ใช่แครนเบอรี่
ที่เอ่อท
แมคโครอ่ะเป็นถุงนะคะ
ี่ใน ในถุงเนาะ
ผลไม้แช่แข็ง
สีแดงๆดำๆพวกนั้นนะนะ
ใช่มีประโยชน์สูงมาก
อ่าแล้วก็มี
ขมิ้นชันมีชาเขียว
ขมิ้นชันอินเดียชาเขียว
มี งาดำ
olive oil น้ำมันมะกอกเนาะ
แล้วก็ตามด้วย น้ำมังคุดหมัก
นี่ก็มี นี่
เหมือนเดิม
seed chia seed อะไรพวกนี้แล้วก็มีขมิ้น
เยอะมาก
แล้วก็มีอะไรนะสีแดงบีทรูทนะ แล้วก็มีน้ำมังคุดหมักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือตัวมังคุดหมักด้วยนะ เป็นไงบ้างครับรสชาติ
ยังไม่กินเลยครับ
อ่ะ พี่มีลองชิมซิ
อร่อย
ช่วยให้ปลดทุกข์ง่ายไหม
ช่วยครับกินน้ำน้อยขึ้นด้วย
ปลดทุกข์ง่ายสบายจิต
กินน้ำ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยนะอร่อย
พี่สาวครับ
มีมีกลิ่นงาดำ
แล้ววันนี้ คุณ มีความสุขดีไหมหมายถึงคุณปลดทุกข์หรือยัง
ทุกวันค่ะเป็นธรรมชาติทุกวัน
โอ้ปกติเคยนาน นานสุดเท่าไหร่ครับ สามสิบวัน
ใช่อันนั้นนานที่สุดอันนั้น
มันอยู่ได้ยังไงสามสิบวันไม่ถ่ายเลยเนี่ยคนเรา
ถ้าไม่ผิด
อยากจะรู้จังอ่ะชนหน่อย
ก็กินอาหารได้น้อยลงไม่อยาก
แล้ว
ไม่หิวไม่อยากอาหาร
ได้รับคำแนะนำจากใครถึง มากินอันนี้คือแบบจู่ๆก็ศึกษาใน YouTube ยังไง
ก็ ซื้อตอนแรกตอนแรกก็ซื้อจุลินทรีย์มากินใช่ไหมอัดเม็ดอะ ก็มีความคิดว่าเอ๊ะ มันจะมียังมีชีวิตอยู่ไหมมันจะเหลือจริงๆสักเท่าไหร่ถ้าเราทำได้เองที่บ้านมันน่าจะ น่าจะดีกว่าไหมอย่างเงี้ยอืม แล้วคนที่บ้านเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วก็ขอกินด้วยเลยง่ายนิดเดียว
จุลินทรีย์มันมีชีวิตแหละ แต่ว่ามันเราถ้าเราไม่ไม่ปั่น อะไรลงไปด้วยจุลินทรีย์มันไม่มีอาหาร
อาหารของมันใช่ไหมอืม
เขาเรียกมันไม่มีปรีไบโอติกมีแต่โปรไม่มีปรี ไม่มีอาหารจุลินทรีย์ก็ดำรงชีวิตอยู่ยาก เพราะมนุษย์ใช้มนุษย์ใช้ทั้งปรีทั้งโปรแล้วก็ทั้งโพสต์ ก็คือใช้ของที่จุลินทรีย์ขับถ่ายออกมา
เพื่อให้มันยังมีชีวิตอยู่ตอนมันอยู่ในท้องเราใช่ไหม
ใช่ใช่ให้
ขยายสายพันธุ์ในท้องเราได้
มันก็เป็นทวีปทวีปหนึ่งเนี่ยในตัวเราเป็นทวีปของจุลินทรีย์ อยู่กันเป็นเป็นดงเป็นแดนเป็นเขตของใครของมันแล้วก็ทำหน้าที่ของกันและกัน โอเคขอบคุณมากนะครับที่แบ่งปันประสบการณ์ใครอยากปลดทุกข์ง่ายมาตามนี้เลยนะ